แสบผิว หน้าแห้ง ผิวหมองคล้ำ มีจุดเล็กๆบนใบหน้า ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ คุณกำลังจะเป็นฝ้าในไม่ช้านี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง รู้สึกแสบผิว และก็หน้าแดงผิดปกติเวลาเราออกแดด นั่นหมายความว่าผิวของเราเนี่ยกำลังโดนรังสี ยู วี ทำร้ายอยู่ค่ะ สาเหตุก็อาจจะมาจากหน้าของเราเนี่ยบางค่ะ หน้าบางเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราใช้ครีมบำรุงที่ทำร้ายผิว หรือครีมบำรุงที่มีสารปรอทสารสเตียรอยด์หรือครีมบำรุงที่มีการผลัดเซลล์ผิวแบบไม่เหมาะสมนะคะ หรือบางคนอาจจะผ่านการไปเลเซอร์ไปทรีทเมนต์บ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เซลล์ผิวหน้าของเราเนี่ยบางกว่าผิวของคนอื่นๆได้ เราออกแดดเจอ ยู วี เจอรังสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการระคายเคืองได้ง่ายนั่นเองค่ะ ที่ผิวเรารู้สึกว่าแสบ ก็อาจจะมาจากการที่เราใช้ครีมกันแดดที่ไม่มีประสิทธิภาพมากพอหรือใช้ในปริมาณที่น้อย หรือไม่ได้ใช้ครีมกันแดดก่อนออกแดดนั่นเอง การที่ผิวของเราเนี่ยได้รับการระคายเคืองได้ง่ายเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดฝ้าได้ง่ายเช่นกันค่ะ เพราะมันเกิดการอักเสบในชั้นใต้ผิวหนังของเรา และข้อที่สองนะคะ การที่ผิวของเราเนี่ยมีอาการผิวแห้งแล้วก็ผิวขาดน้ำเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนอันนึงนะคะ ที่จะบอกเราว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นฝ้าได้ในไม่ช้านี้นะคะ คนที่ผิวหน้าแห้ง และคนที่ผิวขาดน้ำเนี่ยนะคะ จะมีการอักเสบใต้ผิวได้ง่ายกว่าผิวชนิดอื่นนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องแยกให้ออกว่าผิวของเราแห้งเป็นแบบไหน ผิวขาดน้ำเป็นแบบไหน วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าผิวแห้งเนี่ยผิวจะเป็นขลุยนะคะ แล้วก็ลอกผิวประเภทที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีการสร้างโปรตีนแล้วก็คอลลาเจนได้น้อยกว่าผิวประเภทอื่นๆด้วย พอผิวไม่มีคอลลาเจนไม่มีโปรตีนใต้ผิว ผิวเราก็จะอ่อนแอ เวลาออกแดดก็จะเกิดการอักเสบแล้วก็หมองคล้ำได้ง่ายๆเลยค่ะ ผิวที่ขาดน้ำก็คือผิวที่มีลักษณะขาดความชุ่มชื้น ซึ่งสามารถเกิดได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ทุกคนเลย ผิวประเภทนี้เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าจะแต่งหน้าไม่ค่อยติด เครื่องสำอางไม่ค่อยติดทน เวลาแต่งหน้าก็จะเป็นคราบ ร่างกายของเราจะบีบน้ำมันออกมาเพื่อโปรเทคผิวไม่ให้เกิดอันตราย เพราะฉะนั้นบนผิวหน้าของเราก็จะมีน้ำมันเคลือบอยู่ ผิวที่ขาดน้ำเนี่ยผิวสัมผัสเวลาเอามือแตะไปที่ผิวเนี่ยผิวจะสากแห้งนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีน้ำมันติดออกมาด้วยผิวทั้งสองแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดฝ้าได้ง่ายๆเลย ถ้าไม่อยากให้ผิวเราแห้งแล้วก็ขาดน้ำนะคะ มีวิธีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งคือดื่มน้ำเยอะๆ อย่างน้อยวันละสองลิตรนะคะ สอง บำรุงผิวให้ถึงให้ชุ่มชื้นมากพอนะคะ แล้วผิวของเราก็จะไม่เสี่ยงค่ะ สัญญาณเตือนข้อที่สามนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเริ่มมีจุดเล็กๆ หรือรอยหมองคล้ำบนใบหน้าให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้นะคะสันนิษฐานได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยอาจจะเริ่มเป็นฝ้าแล้วก็ได้นะคะ ไม่รีบดูแลและไม่รีบรักษาให้ทันท่วงทีนะคะ อาจจะเป็นฝ้าที่เยอะตามมาก็ได้นะคะ จุดเหล่านี้นะคะอาจจะเกิดได้จากสองสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือผิวของเราเนี่ยอาจจะไวต่อแสงนะคะ ในช่วงที่ฮอร์โมนเราเปลี่ยนหรือคนที่กำลังตั้งครรภ์หรือคนที่กำลังเข้าสู่วัยทองนะคะ ผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน มีความเครียดต่างๆ ก็จะไวต่อแสงเป็นพิเศษ ก็จะทำให้เม็ดสีผิวของเราเนี่ยฉีดออกมาได้เร็วกว่าคนอื่น สอง สาเหตุที่เกิดจากการที่ไม่ได้รับการโปรเทคผิวที่ดีพอจากครีมกันแดด หรือร่มหรือเสื้อผ้าที่ปกคลุมร่างกายของเรานั่นเอง ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะเกิดเม็ดสีเมลานินได้ง่ายๆเลยค่ะ สัญญาณเตือนข้อที่สี่ก็คือสัญญาณเตือนจากพฤติกรรมของมนุษย์ที่ไม่เคยทาครีมกันแดดเลย ใครที่ไม่เคยทาครีมกันแดดเลยเนี่ยอันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าผิวที่ไม่ได้รับการโปรเทคหรือทาครีมกันแดดเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดฝ้าได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ารังสีเนี่ยอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี บี จากแสงแดด ยู วี เอ จากหน้าจอมือถือที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยค่ะ หน้าจอคอมพิวเตอร์และแสงไฟต่างๆนะคะ นอกจากนั้นรังสียังอยู่ในชั้นบรรยากาศทุกๆที่ที่เราไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ทาครีมกันแดดเลยเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะแก่แล้วก็เป็นฝ้าได้เร็วกว่าคนที่ใช้ครีมกันแดดด้วยนะคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เรามาลดความเสี่ยงในการเกิดฝ้ากันดีกว่าค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์เก็บไว้ดูได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะ เริ่มมีหนึ่งในสัญญาณเตือนข้อไหนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ